Round one. Fight!
เออ คนไปแล้ว อีกแล้วอ่ะ เอาไงฮะ ไปไหน
ไปไหน ไปไหน
หนูไปไหน
ทำเฟซ
ไปตัวตี
ทำรายการ
นั่นดี
ทำรายการ
เติมน้ำใส่ ขั
นะ ไอเด็กหยาบคาย
บอกให้ปรับไหมทำไมไม่ปรับ
มันปรับไมค์เพื่อนได้
ทำไม
ปรับสิ
ไม่มึงก็ปรับขยายเสียงของมึงสิกูปรับของมึงเพิ่มแล้วเนี่ย
มันปรับยังไง
เอ้าขยายเสียง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เอ้าเอ้า เอ้า
ใคร
มึงนั่นแหละ
มึงอ่ะ
ไม่รู้เลยมั้ง
เฮียมึงไม่ต้องแก้ตัวเนาะ
ไม่รู้เลยมั้ง ไม่ต้องพูด
เฮีย
รอเวลา
ไม่ต้องก้อยตัว
รอเวลาหมดไม่ต้องพูด
อะไร
เงียบไปไม่ต้องพูดเลยนะเงียบเลย
คน report นั่นแหละ
มึงเดินออกมาทำไมอ่ะ
อยู่
ไปนั่งกินข้าวนะ ไปมึงรอเลย
มึงเดินออกไปทำไม
เป็ดหนึ่ง
มึงต้องออกไปทำไม
มันมีแค่สีเหลืองใช่ปะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมกู ทำไมไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวเดินออกไปทำไม
เนียนอยู่กันสี่คน
มึงเดินออกไปทำไมสีเหลือง
ตัว
แต่ว่านั่นแหละ อ้าว
อ้าวใครโหวตกู
ไอ้เหี้ย เราไม่รู้ เพลงจะเดินออกไปทำไม